อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำให้ทำทุกเช้าค่ะเพื่อนๆทำบนเตียงนอนนอนอยู่ก็ได้ค่ะเพื่อนๆทำทุกเช้าค่ะมันใช้เวลาประมาณสิบนาที เพื่อนๆจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย ก็คือการฝึกหายใจแบบวิมฮอฟนี่นะคะ คลิปที่ขวัญแนะนำให้ทำตามใน YouTube เพื่อนๆทำแบบนี้ทุกเช้าอะค่ะ ทำไปเรื่อยๆ เวลาเพื่อนๆทำเสร็จนะ เพื่อนๆจะเกิดความภูมิใจ จะรู้สึกดีว่า วันนี้ฉันได้ทำอะไรที่มีประโยชน์ให้กับตัวเองแล้ว แล้วพอทำทุกเช้ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ ซึ่งมันแบบเป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ยดีจังเลย จริงๆแล้วผู้ชายคนนี้คือใครที่ขวัญแนะนำให้เพื่อนๆทำ เพื่อนๆคะเขาอะได้ฉายาว่า The Ice Man เป็นผู้ชายที่อยู่ใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวที่แบบว่าอยู่ ท่ามกลางน้ำน้ำแข็งเย็นๆได้เป็นครึ่งชั่วโมงอะค่ะ และเป็นผู้ชายที่เอาชนะธรรมชาติเยอะมาก เช่น เขาไป เดินปีนเขาเอเวอเรสต์ที่เป็นเขาที่แบบเป็นภูเขาน้ำแข็งอะด้วยกางเกงขาสั้น เขาไปวิ่งมาราธอนโดยไม่ต้องใส่รองเท้า คือเขาเขาเอาชนะสถิติหลายๆสถิติมากที่แบบมนุษย์ทำไม่ได้ แต่ร่างกายเขาโคตรแข็งแรง นั่นแหละค่ะ เขามีโค้ชมีอะไรด้วย เขาเป็นผู้ชายที่สอนให้เราฝึกการหายใจ เพราะเพื่อนๆหายใจตามวิธีของเขา ซึ่งมันง่ายมาก วันแรกๆที่ขวัญทำขวัญสังเกตเห็นว่า พอทำเสร็จมันเกิดความภูมิใจ มันเกิดความภูมิใจในตัวเองว่าวันนี้เราได้ทำอะไรแล้ว ลองเอาไปทำดูค่ะเพื่อนๆ ทุกเช้า สิบ นาทีตอนตื่นนอน ตื่นนอนเสร็จปั๊บก็สามารถหยิบโทรศัพท์มาทำคลิปตามเขาไป ตามเขาไปแล้วก็ลุกขึ้นมาทำอะไรได้ เป็นอะไรที่เพื่อนๆ พลังงานเปลี่ยน ลองดูนะคะ พาขวัญค่ะ